รายงานผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วิถีเด็กไทย น้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ ประจำปีการศึกษา 2567 สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนผังปาล์ม 4 โรงเรียนผังปาล์ม 4 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลปาล์มพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนผังปาล์ม 4 จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2519 มีเนื้อที่ประมาณ 12 ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 พื้นที่ตั้งของโรงเรียนเป็นที่เนินสูง ได้รับการบริจาคที่ดิน และให้ทำเป็นประโยชน์ด้านการจัดการศึกษาค่ะ ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 50 คน และบุคลากรทางการศึกษา 9 คนค่ะ ความสำคัญของแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้ทรงพระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้น้อมนำไปปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วยแนวทางพระบรมราโชบาย 4 ด้านคือ 1. การมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง 2. การมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. การมีงานทำมีอาชีพ 4. การเป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นแนวทางให้สถานศึกษาทุกแห่งนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อปลูกฝังและสร้างวัฒนธรรมอันดีงาม มีคุณธรรมนำชีวิตให้แก่ผู้เรียน และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ และยึดมั่นปฏิบัติเป็นหลักพัฒนาการศึกษาของชาติ ให้เจริญก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนผังปาล์ม 4 ได้ตระหนักถึงเหตุผลและความสำคัญดังกล่าว จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มาสู่การปฏิบัติ นำไปสู่การจัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน ด้วย Best Practice พลเมืองดีมีความรู้คู่คุณธรรม ด้วยรูปแบบปาล์ม 4Q Model เพื่อสร้างคนเก่ง คนดี มีคุณภาพ มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืนให้กับสังคมและประเทศชาติสืบไปค่ะ นวัตกรรมการพัฒนาผู้เรียน พลเมืองดีมีความรู้คู่คุณธรรม ด้วยปาล์ม 4Q Model เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 มาสู่การปฏิบัตินำไปสู่การจัดการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน ด้ ด้วยนวัตกรรมเรื่อง พลเมืองดีมีความรู้คู่คุณธรรม ด้วยรูปแบบปาล์ม 4Q โมเดล เพื่อสร้างคนเก่ง คนดีมีคุณภาพ มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืน ให้กับสังคมและประเทศชาติสืบไป มีจุดเด่นของนวัตกรรมอยู่ที่กระบวนการการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นให้ผู้เรียนผ่านกระบวนการเรียนรู้ Active Learning ซึ่งกระบวนการพัฒนาการเรียนรู้พลเมืองดีมีความรู้คู่คุณธรรม โดยรูปแบบปาล์ม 4Q โมเดล มีลำดับขั้นตอนตามกระบวนการ PDCA ในการดำเนินงานมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายค่ะ P Participation การมีส่วนร่วม A Active การลงมือปฏิบัติงาน L Learning การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามกระบวนการ Active Learning M Management ความสามารถในการจัดการ นวัตกรรมปาล์ม 4Q โมเดล ส่งผลถึงการมีคุณภาพ 4 ด้าน 1. ด้านคุณภาพผู้เรียน Quality Student 2. ด้านคุณภาพครู Quality Teacher 3. ด้านคุณภาพผู้บริหาร Quality Executive 4. ด้านคุณภาพโรงเรียน Quality School ปัจจัยความสำเร็จ ผู้อำนวยการสถานศึกษาใช้หลักธรรมาภิบาลสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลเป็นที่ยอมรับ สถานศึกษามุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เน้นพัฒนาปลูกฝังพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนให้กับสังคมและประเทศชาติสืบไปค่ะ